อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับ มาพบกับผมและช่องกูรูดิต King Surname อีกครั้งครับ วันนี้ผมมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ชื่อแปลกๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นกล้วยไม้พันธุ์หนึ่งครับ ที่บางคนก็เรียกชื่อนี้ว่าเป็นว่านนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ ต้นนี้ อืม หลายคนบอกใบเตยไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะครับ ที่เขาเรียกกันว่ากล้วยไม้ดินนั่นเองครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีชื่อเรียกกันว่า ช้างผสมโขลงครับ นักเล่นกล้วยไม้นิยมกล้วยไม้ ได้รู้จักแล้วก็ น่าจะมีไว้เป็นคอลเลกชันเหมือนกันนะครับ เวลามีดอกช้างผสมโขลงนี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เหมาะแก่การนำไปประดับสะสม กับนักเล่นกล้วยไม้โดยเฉพาะเลย เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แนะนำครับ ลักษณะของ หัวครับ หัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกที่ผมได้มาจะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นผมก็นำมา ใส่ลงดินอย่างนี้ครับ ใส่ลงดินไว้ในกระถางนะครับ หัวเดียวเนี่ย ใส่ไว้ในดิน แล้วตอนนี้ ได้ผลผลิตครับ คือต้นนี้ผมได้ เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ทำการขุดขึ้นมา แยกหัวออกมาครับ จะมีหัวอยู่ ที่ โคนต้นนะครับ แตกออกมาจาก หัวอันนี้ แล้วก็ต้นนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ผมจะได้เพิ่มมาอีกเป็นสองต้นเลยนะครับ แล้วหัวเนี่ย ผมจะเอาลง ไว้ในดินอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า ง่ายๆครับ เขาจะแยกตัวของเขาออกมาเองครับ แล้วเราก็ แยกเขาให้อยู่คนละกระถางแบบนี้ ช้างผสมโขลงเป็นตระกูลเดียวกับกล้วยไม้ดิน มีอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่า พระยาเทครัว เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งที่มีพลานุภาพมาก ประดุจช้างสารเลยนะครับ จึงเรียกเป็นที่มาของชื่อช้างผสมโขลงนั่นเอง เด่นทางด้านเมตตามหานิยม คนรักคนหลง สมัยก่อน เวลาเดินทางไกลๆ ผู้คนเขาก็จะนิยมนำมาพกติดตัวไว้ ระหว่างเดินทางนะครับ เพื่อที่จะ ผูกมัดใจ คนต่างถิ่นต่างแดนได้ ขนาดขุนแผนยังพกติดตัวเลยครับ และตอนนี้ผมจะนำทุกท่านไปรับชมดอกของว่านช้างผสมโขลงกันนะครับ ไปดูกันชัดๆถึงความงดงามของดอก ว่านช้างผสมโขลงกันครับ ตามมาครับ ลักษณะดอกของ ช้างผสมโขลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นช่อดอกออกมาสีออกน้ำตาลแก่ๆไหม้ แกมแดงประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะเดียวกับกล้วยไม้ทั่วๆไป ดอกจะเล็กๆค่อนข้างเล็ก ถ้าปลูกไว้เยอะๆก็จะสวยงามมากเลยนะครับแบบนี้ เป็นไงกันบ้างครับ รับชมและรู้จักกับช้างผสมโขลงไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจ อยากมีไว้เลี้ยงดู ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ผมก็พอมีแบ่งปันหรือจะแนะนำให้ รู้จักร้านค้า ก็ได้ครับ ทักกันมาครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.